จอได้เจอมันเมืนเคยจังสบายดีไหมสบายดีสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อวานมายุ่กับเผื่เฮาซ้ำคนนะพี่น้องเนาะอ่าอาชีพบอกได้ว่ามันเป็นวิธีเป็นวิธีชีวิตของสาวสนบทโดยเฉพาะของเด็กหน่อยคือเด็กหน่อยอยุ่งบานเฮานี่ยซ้ำนี่จักปีเราสิบสิบปีโน่สิบสองสิบปีสิบสองปีแปดเก่าปีสามารถไปใช้กับนูอ่า กับนูนูเป็นอาหารสันเหลือดิบานเฮาเลยพี่น้องเนาะเป็นอาหารสันเลิอเลยต่ว่าหน่อยๆสมเด็จสามารถไปใส่กับนูได้ทามหมือได้ได้ซ่อซ้ำตัวก็าสามารถกลุ่มขอบกลุ่มครัวเราพี่น้องกินบมดเลยทั้งของครัวทามหมือได้แต่ตัวเดียวก็สามารถปิง้งกินอิม่มไปกินที่โ้องเรียนได้ในพี่น้องเนาะนี่คือวิธีของสาวชน,นบทโดยเฉพาะของเด็กหน่อยอ่าจะเป็นไปตามฤดูฤดนูนีแ่แมนฤดูไปใช้กับนู ขอเราดูห้าเนาะเก็บพักเข้าเจาก็เห็ดเป็นพี่น้องมุนานะสิพาไปเบิ้งน้พี่น้องเนาะโอเคพี่น้องหว่าไล่เดี๋ยวมันสิ่คำเอานั่งสบายดีกองเบิ้งเป็นบอกสบายดี <c oughs> โอ้มีไกดช่องยา่างช่องไหนหนอ้นนองที่ดิ <c oughs> <c oughs> tóc nó tôi sẽ tóc đây nè nón xì á tèn là nước là nước xì thôi thôi oh, ô thế là mười thì toàn này mà ao cái thu mười à Rồi tôn sáu mà có cái bên nón mà bói ừ. wow nón nọ. nón xong khuôn gì hết là chi liền cái mình chỉ xong mè nó thì nón nó ừ. tôn sáu sáu mà bói chứ này Léo, lên lên, là con lăng lăng thì là ปืนปืนปืนให้อ๋อปืนเขาจะยิงปลาที่ไม่หน่ะบ่อหูปืนได้เหรอคงให้เมบ่อหูปืนเทียนอ๋อพี่น้องเจ้าก็บออันนี้ก็ไปยิงนกยิงนกยิงนกยิงสัตว์ตะลรนี่พี่น้องเป็นปืนจะปืนยังหูปืนเทียนแล้วเอาไปนยังเห็ดลูกมันเอามาแก๊บกับเทียนอ๋อ เอาไปยิงนกยิงนู้นอ่ะเออไม่เป็นปัญหาถนอมเขาจะเอาเชือกใหม่นี่เนาะเอาไปเขาจะไปห้องโอ้พวนี้เป็นทางของนี่มาแมนไซโอ้อันนี้มันเป็นทางนู้นอ่ะอู้วเป็นแพรนอ่ะนู้นมันลุกมาเนี่ยแมนอ๋อเห็น้องนี่น้องเขาจะโอ้แข้งใคร <c oughs> เอาเป็นว่า <laughs> เอาไสเนียห่างนู่ <c oughs> นูนจะลงมากินเครื่องปูของฟังนะพี่น,อน้องเนาะนะพี่นอ้องส่วนเพิ่นก็จะมีมันต้นเนี่ยังเนาะเพิ่นเพิ่นปลูกแล้อะไรต่อเพิ่นก็ต้องปลูกต้นมะเฟษนิดนึงนะเนาะนะเพิ่นก็ต้องปลูกต้นมะเพ็ดน้อยๆนี่พี่น้อง มือคมยิย่งม้งน้อพี่นนองวิธีการไซส์พี่น้องนวิธีการกลางกลางกับโอ้ม,มีมีตัวล็อกมีตัวกะขนาดเอกป๊บับวางได้่นองเอาไปวางไว้ทุท่ทีคิดว่านูมันสิบพันไปพันมากนะพี่นนอง โอ้ตัวมีอันนั้นปักไว้ป่ะเ่นเวลานู้มันถือเราบ่ให้มันพาไปที่อยากให้ก็พาอืมแต่เวลามันถือตัวใหญ่แล้วมันจะหายเนาะเมนเนาะสมมุติเราบ่เอาอันนั้นปุกไปได้บ่าโอ้นู่มันสลัดเนาะแม่ถ้าเราบ่เอาไปใหม่ปุกไปในเวลานู้มันเห็นอันเป็นคอไปมันจะบุกกินมันบ่เฮ้ยว่าเป็นข้อง่ายนะพี่น้องเนาะ มันได้มาจากประสบการณ์นะพี่นอ้องถ้ามีบุญก็ได้น้องมาใช้ตลอดน้องก,ก็จะาหูวิธีว่ากินได้นู่กินยังได้นูกก่บวก,กินพี่น้องอืมมีน้อพี่นอ้องกระปิ่นน้องใช้แล้วพี่นอ้นองจะบ,บ่เห็นหอยอลไรพี่นอ้นองเห็นแต่ตัวนี้พี่น้องนี่อ่าจะเห็นแต่มันติดนู่มันงับปุ๊บก<ป>็จะ<ป>หนีหัวเ,เลยอ่ะ ประมาณนี้อืมตรงกลางมิ้นๆเนาะแม่นอันนี้เน,ะนาะไปลังทีง่2โอ้ระวังดีๆนับเป็นอ้าว <c oughs> โน่นเราไปใส่โซนอืนน่นเนาะโอเคเรียบร้อยใช้ใช้บนไหนมันเป็นทาง,งความแป็นเนอ่ะนูมาบอกมา มานี่ใส่บนนี้เลยทับห้องออตรงใดดิใดเลยบนดีคักเนาะแนเน,เนเบิ้งเบิ้งเส้นทางโอ้พี่น,อน้องนี่เส้นทางแอนนะพี่น้องเนาะนี่มันจะเดินทางเข้ามานี่พี่นอ้องนี่คือสีแยกไฟแดงพี่น,อน้องนี่สีแยกไฟแดงน้องพูดว่าสีวางกับดักไว้รบนนี้เลยพี่น้องสีแยกไฟแดงเลยเนาะทางมันไปผุนเลยไปนั้นไปผุนโอแนอนทีเดียว เราก็อันนึงชุดนี้ <c oughs> มันไปผุนแล้วมาพดผีเลยนี่เฮ้ยโนปย้ำทางกูการถืออึดการถืออึดับเฝ้า